อย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการมาแล้วกว่าปีครึ่งนะครับผมซึ่งตัวโครงการของเราก็เป็น MIXED USE นะครับ อาณาจักร MIXED USE แห่งใหม่ของทางจังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้ก็ได้
ร้อยหกสิบสอง นะคะ วันนี้เราจะ เรียนเชิญทุกท่านมาดูกันว่าความคืบหน้าของโครงการเนี้ยเราดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต เล่า เอ่อเกี่ยวกับ บริษัท Origin แล้วก็โครงการใน Smart City Rayong แบบสั้นๆ ก่อนที่เราจะไปดูโครงการจริงกันนะคะ เพราะวันนี้คือวัตถุประสงค์ของเราคือจะพาพี่ๆเยี่ยมชมแล้วก็สัมผัสโครงการที่สร้างเสร็จแล้ว ว่าโครงการ Origin Smart City Rayong นะคะที่สร้าง พัฒนาโดยใส่เทคโนโลยีเพื่อการอยู่อาศัยเข้าไปเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยมี เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเมืองส่วนต่อขยายออกมาที่จะไปใน การคมนาคมสำคัญหรือจุดสำคัญต่างๆของจังหวัดระยองได้นะคะ ก็คร่าวๆในการทำไมเราถึงได้เล็งมาที่จังหวัดระยองนะคะค่ะไปเลยค่ะ
ซื้อที่ลาดพร้าวสี่สิบ สี่สิบห้าตามสเต็ปดีนะ
ทุกวันนี้มึงจะยึดถือที่นอนอย่างเดียว
อืมเนี่ย
สามเครื่องนะครับ เป็นลักษณะลักษณะคล้ายๆกับรีสอร์ท
วันนั้นน่ะ
โปรอะโปรเร่งเร่งการซื้อลูกค้าตัดสินใจอย่างเช่นครับลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม
ไม่ต้องมายุ่งยากติดตั้งอะไรนะ
ใช่ใช่
สองสองแค่สอง
สองล้านประมาณสองล้านสามแสนเก้าหมื่น
เราอยากจะหาคนมากู้ร่วมจะตายแต่เขาจะไม่กู้ร่วมกับเราไหม
เนี่ยมันก็จะเปิดหรือว่าเอาคีย์การ์ดเป็นคีย์การ์ด
สมัยใหม่ก็ทำแบบนี้
อย่างถ้าที่เอ่อเป็น Origin District แหลมฉบังศรีราชา ก็คือ แนะนำ บางตอนแรกมันจะมีบางที่เขายังไม่ขายมันยังรวมแปลงเนี้ยได้ ร้านจะไม่ไป
เผื่อปล่อยเช่าหรือเผื่อขายเอากำไร แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคนดูแลภายนอกให้เหมือนกัน แต่ถ้าบ้านถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อนะ
ผมไม่ได้มาหรอกพี่ นานๆจะมาที